แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ อย่างไรผมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย ที่ศาลรัฐธรรมนูญน่าจะมีความคำตอบ ให้สังคมไทยได้แลเห็นอยู่บ้าง
อืม
และนะครับพวกเราก็จะนัดการแถลงข่าวตอนเวลาบ่าย 2 โมง นะครับคงจะได้สรุปสถานการณ์ต่างๆที่จะนำเสนอเนี่ยนะครับกันในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะถึงอย่างไรนั้น ถ้ายังดื้อดึงที่จะสร้างความเสียหายกับชาติบ้านเมือง ไม่ว่าเรื่องที่ดิน 99 ปีเรื่องคาสิโนเรื่องระบบเงินตรา นะครับ เรื่องแลนด์บริดจ์แอบไปซุกที่ 300,000 ไร่อย่างเงี้ย ซึ่งเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามประชาชนต้องลุกขึ้นมาจัดการ
อืม
นะครับไม่มีปัญหานะครับอย่างไร ก็มีการขับไล่กันนะครับก็หนีกันไม่ออกไม่เคยไปดีๆนะครับแต่ยังยืนยันกันว่าไม่เอาการรัฐประหาร
อืม อืม จากนี้ไปเนี่ยคุณจตุพรมองว่าการเมืองมันจะไปแบบไหนยังไงคะในมุมของคุณจตุพร
คือณวันนี้นะครับแค่แบ่งสมบัติกันเท่านั้นเอง
อืม
นะครับแบ่งตำแหน่งรัฐมนตรีที่ภูมิใจไทยถอนตัวไป นะครับเราแบ่งงบประมาณแบ่งอะไรกันเนี่ยนะครับไม่ได้คิดอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันอะไรกันหรอก นะครับลอยหน้าลอยตาต่างแสวงหาผลประโยชน์ เพราะรู้ว่ายุบสภาก็แพ้เลือกตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นประเทศจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเราจะไปคาดหวังอะไรกับไอ้คนพันอย่างนี้กันไม่ได้แล้ว
อืมเป็นห่วงไหมคะว่าอาจจะเกิดการพยายามจะปลุกมวลชนอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะมาแบบคัดง้างกันอะไรทำนองลักษณะแบบนี้
ไอ้นั่นแสดงว่าเจตนาเรียกรัฐประหารตัวจริง
อืม
ถ้าต้องการรัฐประหารก็ให้ทำอย่างนั้นเถอะ เพราะว่านั่นคือการเรียกรัฐประหารตัวจริง
อืม อันนี้ถ้าพูดถึงพรรคประชาชนกับทางพรรคเพื่อไทยได้อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างคะ
คือปัญหาก็คือว่าใครมีจุดยืนอย่างไร ถ้าคุณยอมรับกับการตระบัดสัตย์ข้ามขั้วทรยศต่อความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนได้ และถ้ายังเล่นละครตบตาดูแคลนประชาชนที่รักชาติบ้านเมืองนั้น นะครับไม่ว่าคุณจะได้รับความนิยมอย่างไร นะครับคุณก็จะหมดความนิยมในเวลาต่อไป นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าไม่ตัวตรงกับประชาชน มีแต่เวลาของการเสื่อมสลาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมพร้อมที่จะเผชิญกับนะครับทุกคนในตรงนั้นนะครับถ้ามาใส่ความคนที่มาชุมนุมนั้นถือว่าเป็นคนที่ใช้ไม่ได้คุณจะเกิดมาในถูกฝ่ายเดียวหรือไง นะครับเพราะว่าพฤติกรรมของคุณไม่ยอมทำหน้าที่ฝ่ายค้าน
อืม
บ้านเมืองมันเดินมาถึงจนถึงจุดนี้ คุณก็แค่นักแสดงนะครับแต่ว่าไม่ยอมเอาจริงถ้าคุณเอาจริงนะคุณอุ๊งอิ๊งไม่มีโอกาสคุยกับสมเด็จฮุนเซนหรอก
อืม